กิน6ตัวเท่ากับไวอากร้า1เม็ด เอาเว้ย ว้ายเจ้าแข็งเจ้าแข็ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storybomb วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำเลยคือการกินเจ้าสิ่งนี้ฮะมันคือหอยนางรมชนิดหนึ่งไอหอยที่เรากินอ่ะมันจะส่งผลต่อเจ้าสิ่งนี้ไหม ไม่ใช่อันนี้อันนี้
ไม่ใช่เหรอ
คือต้องบอกว่าหอยนางรมอ่ะปกติแล้วอ่ะคุณสมบัติของมันเนี่ยมันช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศแต่ไม่ได้เพิ่มอารมณ์นะคือมันจะส่งผลให้เหมือนแบบหลอดเลือดมันไปเลี้ยงตรงนั้นได้ดีขึ้นเขาเรียกอะไรนะเหมือนเพิ่มความเป็นชายเว้ยและคนนี้สิริก็คือเพื่อนของเราตั้งแต่ตอนที่เราไปทำคลิปงานแต่งจำได้ไหมทุกคนเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ต
เขินว่ะ คือเปิดคลิปอย่างนี้เลย
ไปอย่างนี้
โอ้โห
ไอริกูถามมึงตรงๆทำไมมึงถึงเชิญกู
คือครั้งที่แล้วคือช่องผมใช่ไหมมาถ่ายคลิปร้านหอยร้านนี้แล้วประเด็นคือมันมีหอยชนิดหนึ่งที่เชฟเขาบอกว่ากิน6ตัวเท่ากับไวอากร้า1เม็ด
หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยไวอาก้าคืออะไรแบบว่าวัยรุ่นอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาจะบอกว่ามันคือยาที่ช่วยแบบเพิ่มสมรรถภาพแหละบางทีนะแก่ไปอ่ะผู้ชายมันจะแบบนกเขาบางทีมันไม่ขัน
เออ เออ ใช่ เอออย่ามองว่ามันทะลึ่งนะเอาจริงนะคือประเด็นคือถ้าเกิดเราอายุประมาณอายุเยอะๆมันไม่ขันมันอายอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าคุณเริ่มใช้งานมันบ่อยแล้วเหรอช่วงนี้
ยังไม่บ่อย
เฮ้ยคุณแต่งงานนี่
แต่งงานแต่เดี๋ยวใช้งานบ่อยน่าจะอีก 2-3 ปีเดี๋ยวมีลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห หอยเต็มเลยเว้ยอันนี้มันคือหอยที่เอาไว้โชว์หรือว่าหอยที่แบบว่า
โชว์อันนี้โชว์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ชื่อคุณ
มาร์คครับ
มาร์ค เป็นเหมือนเป็นพ่อครัววันนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นผู้จัดการแล้วกันครับ
อ๋อโอเคโอเคไอ้นี่มันชวนผมมาตั้งแต่หลายอาทิตย์ก่อนแล้วว่าอยากกินไอ้หอย ที่มันกินแล้วมันแบบปึงปังอะ
เบอร์ลอนครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยมันเป็นยังไง
ได้เลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูสักครู่นะครับหอยทุกตัวที่อยู่ในนี้คือเป็นหอยเป็นยังไม่ตาย
ฮะ จริงปะเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวไว้แกะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีว่ามันเป็นยังไง
เอาออกมาเลยไหนจัดมาสิมันเป็นยังไง
นี่ดูกล่องฮะพรีเมียมพรีเมียม
โอ้โห เฮ้ยทำไมมันมีแบบขนๆเลยด้วยอ่ะ
อันนี้หอยอันนี้
คิดดีไม่ได้แล้วคิดดีไม่ได้แล้วเนี่ยไหนเปิดไม้ผมดูหน่อย
เนี่ย เปิดไม่ได้ต้องใช้อุปกรณ์
คือถ้าเปิด
อ๋อจริงป่ะ
ใช่
คือต้องกินเลยพี่บอม
อ๋อ
ใช่เพราะต้องกินภายใน2 นาทีเท่านั้น
เฮ้ยแล้วไอ้หอยที่เราเคยเห็นพวกตามโรงแรมที่แบบว่ามันเปิดโชว์อ่ะอย่างนั้นคืออะไร
อันนั้นคือเขาเปิดไว้นานแล้วครับรสชาติน้องเขาจะเพี้ยนแล้ว
มันจะไม่สดมันจะไม่สด
เวลาที่เรากินเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
รสชาติของน้องเขาก็จะ drop ลงจะไม่เหมือนกับหอยที่เรานำเข้ามาแกะปุ๊บเราเสิร์ฟปั๊บเลยเดี๋ยวไว้ร่อนแกะเดี๋ยวเราดูอีกทีครับ
อืม ครับผมอันนี้คือพี่รอกินปะหรือว่าอะไร เห็นพี่มาด้อมๆอยู่
มันเหมือนหอยเชลล์วะ
ก็คล้ายๆแต่ว่ามันเล็กกว่านะ
เล็กกว่าครับ
เอาไหมลองเลยไหม
ลองเลยใช่ไหมครับ
ลองเลยเอาจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินหอยมากเท่าไหร่
แต่ชอบกินอะไรฮะ
แบบเลียมากว้ายหลายคนอาจจะไม่รู้เลยถ้าเป็นผู้หญิงมาดูใช่ไหมเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยร่างกายทุกส่วนของเราเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรา control ไม่ได้อยู่หัวใจเนี่ยเรา control ไม่ได้มันเต้นเองถูกป่ะ
แล้วก็หัว
แล้วก็หัวตึ๊ดอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้เว้ยแต่นี่เราอยากรู้ว่าไอ้นี่มันจะออกฤทธิ์กับเรามากแค่ไหนพี่เอาเลยโชว์เลยพี่
หมายถึงโชว์แกะหรือว่าโชว์ตีน
ไม่เปิดโชว์ว้ายไม่ใช่ โอ้โห อันนี้คือวิธีการแกะหอยโดยทั่วไปก็อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนนี่วิธีตัดเอ็นอ๋อตรงนี้คือเอ็นมันเหรอ
อันนี้คือเอ็นข้างบนเอ็นหัวใจมันจะอยู่ข้างล่างครับ
ครับครับครับ
อ๋อนี่คือตายแล้ว
ตัดปุ๊บนี่คือตายแล้วนี่คือตายเลย
อันนี้อ๋อนี่คือเสร็จแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
คือกินได้เลยทันทีเลยใช่ไหม
กินได้เลยทันทีครับแต่ว่าปกติก็จะกินคู่กับเลมอนหรือไม่ก็หอมแดง
อ๋อครับ
ส่วนมากก็จะกินคู่กับทาบาสโกด้วย
ได้ครับลองปรุงไหมผมเลยก็ได้
เดี๋ยวลอง6ตัวเลย
เอาตัวเดียวก่อนไอ้นี่ก็จะขยี้6ตัวอย่างเดียวเลย
ก็คือวิธีทานให้เข้าปากภายในคำเดียวอย่ากัดครึ่งเพราะหัวกับท้ายรสชาติจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เราจะให้แบบกินเข้าไปแบบรสชาติให้มันกลมกล่อมที่สุด
ต้อง ก็คือวิธีกินก็คือจับอย่างนี้
ยกเข้าปากยกซดเลยครับ
ปุ๊บและอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
เอาเว้ย
<laughs> สะบัดไม่เก่งอ่ะ
ดูก่อน
นี่ มุ้ยมันจะมีกลิ่นเลมอนนะแบบดีดขึ้นมา1 2
เป็นยังไงฮะ
คือความรู้สึกอ่ะมันไอกลิ่นเลมอนอ่ะมันดีดขึ้นมาก่อนตัวเนื้อของไอหอยบารอนเนี่ยมันนิ่มมากเลยนะมันนุ่มเหมือนแบบ คือไม่แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอะที่ผมสนใจมากกว่านั้นคือผมสนใจผลลัพธ์ของมันเลย
ตัวแรกรู้สึกไงตัวแรกรู้สึกไง
ตัวแรกรู้สึกโอ้ยมันไม่ได้กินเข้าไปแล้วแม่งเหมือนแบบถั่วเซียนดราก้อนบอลที่แม่งแบบขึ้นมาเลยเขาบอกว่ากี่นาทีนะ15 นาทีใช่ไหม
จนกว่าจะย่อยครับ ใช้คำว่าจนกว่าจะย่อยแล้วกัน
อ๋อ วิธีการย่อยที่เร็วที่สุดต้องกินด้วยท่วงท่าแบบไหน
ถ้ายืนครับ
จริงไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้ายืนคืออาหารจะลงไปสู่กระเพาะได้เร็วที่สุด
โอ้โห
6 ตัวเท่ากับไวอาก้า1 เมตรแสดงว่าตอนนี้ประมาณเสี้ยวหนึ่งของไวอาก้าแล้วเพราะฉะนั้นใครนะฮะยูทูบเบอร์สายที่แกล้งแฟนนะฮะหลอกแฟนกินไวอาก้าไม่ต้องฮะ
มากินหอย
กินหอยซึ่งหอยแพงกว่าไวอาก้าอีกครับ
ผมแนะนำว่าไปซื้อไวโอก้าเถอะครับ
โอ้ยคุณเชียร์ร้านตัวเองดิโอ้คุณนี่มันเฮ้ยมา คัดก่อน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยอร่อยว่ะเดี๋ยวยัง
ขอดู ยังไม่ได้ผลลัพธ์เหรอ
ไอ้ลิมึงลองมั่งดิ
ให้กูลองดิ
เอาเลย
ปกติไม่ค่อยยุ่งอะไรกับหอยอยู่แล้ว
แล้วทำอะไรมั่งฮะ
ฮะ
ทำอะไร เนี่ยมึงยิ้มอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีเล่ในอ่ะคนดูอย่าเพิ่งคิดลึกนะคลิปนี้คือทำเพื่อเป็นวิทยาทานนะฮะที่ร้านเขาขิงว่าเท่าไวอาก้ามันจะสักแค่ไหนผมเป็นวัยรุ่นผมไม่เคยกินอยู่แล้วไวอาก้าใช้คอ โอ้โหทาม เอายัง แล้วคนดูเขาจะไม่คิดลึกได้ไงอ่ะ ถ้าเทียบกับหอยนางรมทั่วไปหอยสุราษฎร์ที่คุณเคยกิน
มันจะออกเค็มเค็มกว่าหอยสุราษฎร์มันจะออกหวานหวานอ่ะมันจะออกเค็มเค็ม
เอาแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ยตื่น
เฮ้ยยังของผมมันกล้าแก่ง ของผมคิดว่าแค่หนึ่งตัวมันไม่ขนามือ
นี่พี่เขาแก่รอเป็นฝูงเลยมึงเตรียมตัวเลยมึงเตรียมตัว
ไม่มึงไม่ใช่กู
ชมรมคนรักหอยเข้ามาดูคลิปนี้ฮะ <laughs> บอกเลยเฮ้ยแม่งอร่อยว่ะเฮ้ยอันนี้ต้องรีบกินแล้ว มาตั้งกล้องรีบกินก่อน <laughs> มาแล้ว
คนข้างหอย
คนข้างหอยคุณมานั่งดูผมกินก่อนละกันวันนี้คุณท้าผมกี่ตัว6ตัวใช่ไหม
6ตัวคือมันต้องเท่ากับไวอาก้า1เม็ดไงแล้วตึงตอนแรกผมจะกะให้คุณกิน20ตัวด้วย
โอ้ <laughs> กูมันโดดเดินตรงเตงตรงเตงอย่างเงี้ยเหรออันนี้แบบอยากถามแบบไม่ลามกเลยนะคืออันนี้ผู้หญิงดูไว้เป็นเคสศึกษาก็ได้คุณเคยมีประสบการณ์ที่ตื่นในที่แปลกๆอ่ะเคยปะเคยแบบอยู่ดีแบบขึ้นรถไฟฟ้าอยู่ดีอ่ะคนแน่นๆอ่ะแล้วตุงอ่ะมีปะ
ตุงอ่ะ
ไอ้ยังมึงขำอย่างเงี้ยกูว่ามึงมีแน่นอน
ไม่คือมันยังก้ำกึ่งนะมันก็ปวดฉี่ด้วยไง เป็นอะไรเป็นอะไร
อย่างที่บอกด้วยความที่ว่าซิงค์มันเยอะ
มันเป็นสนิมเลยอ่ะ
กลิ่นมันจะมีความแบบสนิมนิด
ๆใครนึกรสชาติไม่ออกเอาลิ้นไปเลียสนิม
มึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงๆแบบนั้นจริงสมมติว่ามีอารมณ์ว่าเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเราเจอภาพผู้หญิงสวยๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
แบบมีอารมณ์
เช่นเจอภาพไหนแล้วมีอารมณ์ ยกตัวอย่างเนี่ยคนดูไม่เห็นภาพไงมึงพูดอะไรมา
ทำไมต้องเป็นกูวะ
ไม่กูกินอยู่ กูกินอยู่
เผาที่ผายภาพแบบเซ็กผู้หญิงเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแบบมันบังคับไม่ได้ก็มี
จริงมันบังคับไม่ได้เว้ยทุกคนไอสิริเคยเล่าให้ผมฟังเว้ยเดินเดินอยู่ขาเบียดไปโดนกระเจียวตื่นเหมือนกัน
โหขนาดนั้นเลยวะ
ส่วนใหญ่คนชอบกินหอยนางรมเพราะอะไร
มันจะต่างกับพวกหอยแครงหรือหอยแมงภู่อะไรอย่างเงี้ยตรงมันแบบมันจะมีรสชาติมันก็จะมีกลิ่นของทะเลตรงนั้นอยู่มันก็เหมือนแบบ ลมเหมือนอะไรวะ เหมือน มันเป็นจุดที่เก็บน้ำทะเลของณที่นั้นได้แล้วเราก็อยากรับรู้กลิ่นของน้ำทะเลในที่นั้นนะ
จริงๆคือพอกินแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ากูได้กลิ่นทะเลอ่ะ
เนี่ยอย่างไอ้น้ำที่อยู่ในหอยอย่างเงี้ยไม่รู้คนดูเห็นหรือเปล่าอันนี้คือน้ำทะเลของณที่ตรงนั้นนะเว้ย ไม่ใช่น้ำที่แบบมันเพิ่งแช่น้ำหรืออะไรไม่ใช่นะ
กูรู้สึกได้เลยมันมีความเค็มแล้วก็มันมีเกล็ดๆของเกลืออยู่
ใช่
นิดนึงนิดนึง
มันจะเป็นแบบของที่นั้นมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างอะแต่ละที่มันต่างกันอะ
แล้วเคยกินหอยนางรมที่ไหนอร่อยที่สุด
ที่นี่ โอ้โหมึงเที่ยว ไม่แต่จริงๆครั้งที่แล้วในคลิปช่องผมเนี่ยผมมากินหอยที่อร่อยที่สุดในโลกเขาเคลมนะเว้ย
จริงปะ
ชื่อว่าจีราโดเคลมว่าอร่อยสุดโลกมันจะมีตรงฝาหอยมันจะมีสกรีนเป็นรูปตัว G นั่นคือหอยอร่อยที่สุดในโลกผมได้กินแม่งโคตรอร่อย
แต่วันนี้กูได้กิน
หอยที่เหี้ยที่สุดในโลก
ไม่ใช่ รออยู่เดี๋ยวเพิ่งผ่านไปจากซีนเมื่อกี้ผ่านไป5 นาทีเอง
เป็นไงเป็นไง
คือตอนกินอ่ะเอาจริงผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้กินหอยบ่อยแต่มันจะรู้สึกเหมือนกับมีอะไรที่แม่งเข้มข้นมากๆอ่ะเข้าสู่ร่างกาย
กำลังคุกรุ่นอยู่ในเส้นเลือด
นี่อันนี้รอผลนะอันนี้รอผลเขาเคลมว่าประมาณ15 นาทีนิดๆกว่าเดี๋ยวรอดูก่อนอย่าเพิ่งรีบถ่ายเด็
เปิดอะไรบิ้วก่อนไหมเปิดอะไรบิ้วก่อนไหม
เปิดหนังโป๊ มึงจะเปิดหนังโป๊บิ้วทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงจะกดอัดทำเหี้ยอะไร
ก็กดอัดไง
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องแบบผู้ชายผู้ชายไปอันนี้ผู้หญิงปิดหูไว้ดูแต่ภาพพอ ไม่ปิดหรอก
โอ้ยดูแต่ภาพก็เยอะดี
คือปกติผู้ชายอ่ะมันจะคุยกันว่าเวลาเราใส่เกงในอ่ะ ไว้ล่างหรือไว้บน
มันจะแบบต้องปัดไปทางซ้ายทางขวา
ซึ่งผู้ชายโดยปกติประมาณ 80% อ่ะก็จะไว้บนกันผมคือ1ใน 20% ที่ไว้ล่าง อ้าวพี่บอมมึงแท็บเหรอไม่ใช่กูไม่ได้แท็บแต่แค่รู้สึกว่า กูพูดได้ไหมเนี่ย อันนี้พูดเป็นแบบความรู้นะครับเพศศึกษาดูไว้เป็นเพศศึกษานะขึ้นคำเตือน ปุ๊บเพศศึกษานะลองดูภาพนี่คือของผู้ชายใช่ไหมเวลาไว้บนอย่างเงี้ย แล้วเวลามันมีการขยายตัว ตรงหัวมันจะไปเสียดสีกับกางเกงในแล้วไม่ชอบ
พี่ไว้ไม่ดีพี่ต้องไว้บนแล้วเอียงขวาหน่อย
เหมือนใคร
เหมือนผมเลย
คลิป
คุยกันเรื่องอะไร
คลิปนี้คุยเรื่องอะไรวันนี้ ให้เข้าใจไปเลยนะครับว่าจริงๆแล้วผู้ชายส่วนใหญ่ที่เวลาเดินเดินอยู่แล้วตัวงอๆอย่างเงี้ย ไอ้นั่นคือไอ้พวกไว้บนตัวจะงอๆอย่างนี้ ใครสังเกตได้เลยว่าผู้ชายคนไหนที่เวลาเจอผู้หญิงนะฮะแล้วเขาทำตัวอย่างนี้นะ มันไม่ได้ปวดหลัง มันกำลังดัดของมันอยู่ ดัดท่าของมันอยู่
คิดภาพดิผู้หญิงที่ดูช่องพี่บอมตอนเนี้ยเดี๋ยวเดินมารถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเจอผู้ชายทำงี้ว้ายเจ้าแข็งเจ้าแข็งเนี่ย
มึงก็อย่าไปทักดิโอ้ นี่คือเรากำลังจะถ่ายหน้าปกครับคือปกติแล้วอ่ะช่องเราจะชอบคิดหน้าปกกันแบบสดๆไปแล้วทีเนี้ยเราต้องการสื่อว่าเฮ้ยไอหอยเนี่ยมันทำให้อวัยวะเพศของเพศชายมันแบบมันปึงปังใช่ไหมเรากลัวเข้าไปตรงนี้
โอ้ย
ทำหน้าวาวๆทำหน้าวาว
เฮ้ยแม่งเอียงด้วยอ่ะเทคจะขึ้นตรงไหนฝั่งซ้าย
อาจจะขึ้นมุมซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแบบนี้ดีกว่าเหมือนกว่าเอียงซ้ายเอียงขวา
ต้องทำหน้าแบบตกใจตกใจนะเรียกคนดูนะ เหนื่อยวะ
เนี่ยปึงปังยังไง
ยัง
มาร์คทำอะไรอ่ะ แกทำไมวะเพิ่ม
จริงเหรอเพิ่มอีกเหรอ
เพิ่มเดี๋ยวมันไม่ปึงปัง
เนี่ยแล้วเดี๋ยวกูเดินกลับบ้านกูเดินอย่างเงี้ย
แล้วก็มีผู้หญิงมาทักเจ้าแข็งเจ้าแข็ง
มันไม่มีหรอกเนื่องจากความอืดของผมเนี่ยมันเกินต้านทานเขาบอกว่า
ความ
ปกติความตื่นมันเกินต้านทานมันอึดมากเขาเลยแนะนำหอยอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวนี้ชื่อว่าหอยอะไรฮะ
Special Cardolette Fry ครับ
ก็คือเป็นหอยที่อร่อยที่สุดของร้านนี้เลยถูกต้องไหมตัวนี้
ณตอนนี้
ณตอนนี้ใช่ครับณเวลานี้เลย
ว่าวันนี้ไม่ขึ้นให้แม่งรู้ไป <laughs> ร้านแม่งจะแบบว่ามึงต้องขึ้นให้ได้อะไรประมาณเนี้ยมึงเอาให้ขึ้น นี่มาแล้วโอ้โห
นี่อะไรนะ
มัน
Special Cadillac Fry
แรงมากอันนี้1 2ไป
หวานมาก
ทะเลซาน ทะเลซาน โหหน้ากูจ้ามาแล้ว แน่นจริงตัวนี้แน่นมาก
หอมมากมีรสชาติหวานมากหวานมาก
หวานคือพอกัดไปปุ๊บความหวานมันจะออกมาจากเนื้อมัน
อยากจะเลียเพิ่ม
เลียหอยเหรอ
เนี่ยเลียหอย
ว้าย นี่ครับทุกคนระหว่างที่รอให้เจียวผมมันตื่นเนี่ย <laughs> เจ้าของร้านก็เอาเมนูอื่นเนี่ยมาเสิร์ฟเยอะมาก เนี่ยมาเจอเจ้าของร้านพอดีเลยว่าจะถามอ้าวพี่ไปไหนล่ะแม่พอจะถามปุ๊บเขินอายหนีก่อน
จะจุดไฟให้
ผมอยากให้พี่มาเล่าความเจ๋งของหอยร้านพี่หน่อย
หอยร้านผมอ่ะมันจะไม่เหมือนร้านอื่นตรงที่ว่าไซส์
ใหญ่จริง
ผมเลือกไซส์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเบอร์0 0ไม่ก็เบอร์0เบอร์1เบอร์ที่ใหญ่ที่สุดคือ000แต่000มีแค่ไม่กี่พันหรอกมีแค่ Belon ที่กินไปสักครู่ครับ
ครับ
อันนั้นอาจจะมีเบอร์ใหญ่สุดคือ000
แต่ว่าทุกตัวมันขึ้นชื่อเรื่อง zinc ที่เยอะอยู่แล้ว
Oyster ครับทั่วโลกไม่ว่าจะของไทยของฝรั่งของที่ไหนมันมี zinc อยู่แล้วที่เขาถึงบอกว่ากินช่วยโดบกินโดบกินโดบกันนะแต่คือว่าตัวเนี้ยที่ทานไปสักครู่เนี้ย Belon อ่ะเขา
present เรื่อง
present ว่าเขามี zinc
ที่เยอะมาก
คือ zinc เลย
เขาเรียกว่าเหมือนเลือดมันจะไปหล่อเลี้ยงตรงส่วนนั้นเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือนไวอาก้าที่กินปุ๊บแล้วมาปั๊บ มันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่พูดว่าเหมือนแบบญาติพี่กินแล้วแบบมีลูกได้เพราะว่าไอ้หอยตัวนี้
ใช่ใช่กลับไปมีลูกเลย
ใช่เหรอ
ใช่ตอนนี้ลูกก็ประมาณ5 ขวบแล้ว
โอ้โหอย่าบอกว่าลูกชื่อบารอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือประมาณว่าร้านเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่หอยเว้ยทุกคนแล้วดูกุ้ง กุ้งคือโคตรโคตรใหญ่
ดูนิ้วโป้งเลย
ใหญ่มากอาการผมอะมันยังไม่ออกเว้ยทุกคนแต่ว่าผมก็เนี่ยคือปิดคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าอาการออกอะเดี๋ยวเอามาโชว์ไว้ท้ายคลิปนะก็ฝากกันด้วยครับร้าน XXX Oyster นะครับเดี๋ยวพวกที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ลิงก์ใต้ล่าง
ผมลดให้ 10%
จริงป่ะ
ถ้าบอกมาจากรายการ
ตาใครที่รักหอยถ้าบอกว่ามาจาก Storybomb ดูคลิปนี้มาบอกเขาเลยเดี๋ยวเขาลดให้ 10% เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวบอก <laughs> ไปแล้วนี่หอยเชลล์หอยเชลล์ใช่ป่ะ
โหใหญ่มาก
สวัสดีคำลุย โอ้
เจ้าของร้านป้อนฮะ
เจ้าของร้านโคตรใจดี โอ้โห นี่คำใหญ่มากนะ
ไม่เหลือให้คุณเลยเหรอ
ไม่เหลือ
โอ้โห ป้อนอีกแล้วฮะป้อนอีกแล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือผัดคู่ จะได้มันได้เผ็ด ได้มันได้เผ็ดได้หวาน
อ่า
คือถ้าเราตักเองอ่ะมันจะไม่ได้
feel
ไม่ได้ feel ที่มันสมบูรณ์แบบเขาเลยตักหอยให้ใส่พริกให้ใส่มันฝรั่งให้แล้วออกมาเป็นคำนี้ เด็ดเท่โคตรใหญ่
ไม่หมด
ใหญ่จริงกูบอกแล้ว
แล้วมันแบบ มันแตกในปากอ่ะ
เฮ้ยทุกคน6 ชั่วโมงผ่านไปโอ้ไม่น่าเชื่อเลย โอ้ โอ้ ดูฮะ ก็ไม่เห็นแข็งหรืออะไรเลย